ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมเก่งพีซีเก่มครับวันนี้ผมมาเล่นแมชออนไลน์ด้อมันจะเป็นแบบว่าเขาเน็ตมาแล้วก็มาเจอก็เพื่อนคนญี่ปุ่นนะครับเขาเขาเขาบอกว่าเขาจะเล่นญี่ปุ่นก็คือเหมือนเขาเลื่อนไปเล่อนมานะ่ะจะเล่นแต่ญี่ปุ่นที่นี่ฉันก็ต้องเล่นฉันก็ฉันก็เลือกไทยดิเพราะเห็นญี่ปุ่นฉันก็เลือกไทยแล้วมาดูทีมชาติไทยของฉันนี่แม้ต้องปรับแผนการเล่นแบบไหนเพราะว่ากองหน้าเราคือ คีโอนหรืออะไรไม่รู้คือทีมชาติไทยมันม,มีเลกซิสในเกมเป๊ส2016น,20นี่เห็นไหมครับเวลาเล่อนออนไลน์มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับหน้าตานี่ไม่มีดอกซิลเซนสารัอะไรชนะทิพย์แล้วพวกนี้ไม่มีนะจ๊ะเวลาเล่อนออนไลน์ก็จะเป็นค่าพลังแบบนี้เลยซึ่งรู้สึกว่าอันนี้เขาเป็นคนเลือกสนามด้วยฉันก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่เป็นสักรีของ ทีมชาติไทยกองจันเลยแหละก็สวัสดีทางเพื่อนๆที่อยู่ชาวลาวอยู่กรุงเทพอยู่ไทยแลนด์อยู่โ,โคราชหรืออะไรอยู่ไหนก็แล้วแต่ที่ดูรายการาจะจะร้องเล่นไปแล้วก็พูดเป็นแบบ เป็นภาษาคูราดนะยังไงก็ส่งแรงใจแรงเทียงวันเดียวเมื่อหนาจะทุกขันภาคมวนหนึ่งก็จะเป็นแนวหับอลบอลอะไรอย่เงี้ยโอเคไทยเจอกับญี่ปุ่นฉันอยู่ฝั่งไทยหรอกนะเสือทิ okay, ้งทั้ไทยมันจะไม่มีตาช่างซึ้งหรืออะไรฉันอยู่ฝั่งขวาแต่ใส่เสื้อสีเหมือนกันของญี่ปุ่นโอ้ยวิ่งไปเลยแกเอ้ยอ้าวนักได้ส่งเอ้ยโอ้ยอะไรมัน จะเล,ลี้ยวปอนอนี่อะไรทาร่าโอ้ยดูดูเขาของวันที้เออวิ่งไรบอลยังวิ่งตามไม่ทันเกมนี่ก็ทํขคาพลังนักเตะเราม,มานน้อยไปหรือเปล่าหรือว่าความพอดีมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเอา,มาไม่เป็นไรยังมีกองหลังอยู่อา,อา่งมารเดี๋ยาคพักเยวภพกักสมมุติว่าเป็นพวกนักเตะไทยก็แลว้วกันไล์ชื่อมันไม่ตรงหรอกแต่ว่าฉันจะพกักเอาวันที่เกิดลิฟท์ีไทย ทีละถอนเดี๋ยวคนนี้มาแล้วเปิดโอ้ยออกไหมเฮ้ยเรียงออกเฮ้ยยังไม่ออกเหอเอาไม้ยังไม่ออกก็จะออกแล้วเอาดักได้เลย,เย,เลยทียนี้เฮ้ยทำไมเขาเก่งแะูจิสว่าส่งมาไม่ดีตดอะไรค่นี้เอาไปชาอีกทุกที่ต้องดูเสียบอลของเขาวิ่งไวกว่าเองระับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงเาไมทัทนโอ้เฮดเว แกไอ้วิงทามเขาเป็นทันบางที้ืน่งด่านันเรอาที้ไอ้ตไนสดอะรนหนาเขาเปิดทิพเจ๊ทิพย์เปิดทิลยี้ยตองไหอ้ยโ่้ยอ้ย้ยโี้อ้ยโอ้รโอ้ยโอวยโอ้ยอ้ยโล้ยโอ้ยลอ้ยโา้ยโอ้ย้ยโ่้ยโอ้ยโอ้ยอ้รโอ้ยโอ้ยอ้ยโ้อออโอ้โอ้้้ยอะทกองไ้ ของหนาเขาอะไรกิโมโต้เออเฮกวินเฮกาวินเอาละสู่ต่อไปยังยังสู่ได้อยู่ไปเยอะตรงกลางไห้กับซีริลป์เบิร์นทำชิงขึ้นมาแล้วจังหวะนีีสารัตไหยทั้งขวาสวยจังหวะนีีนทิปตองโดเปิดโอ้โหเปิดฟปวติสเฮอุ้ยเฮอุ้ยมันสักสีเลยเนี่ยสับแพรนี่ บไอ้ไข่หนาเลยแล้วนี่แหละคิวนี่เาดูเต็มมุมแม้ดูเขาบังคับกูด้วยเขาเลนสถานีแล้วงั้นเหไหนดูสิยิงไกลได้ไหมไม่ได้คืนัวก่อนเก็บได้สจังหวะนี่โอ้งวาจะแไมด้อ ทา,า,ทา,าร่าทาร่าหรือทาร่ราไม่รู้หลยดูอันนี้เจช์ปให้เป็นทีนละทอนเรากันดูตรงซ้ทีทะรทอนหลอกส่งส่งเข้ามาคืนในถึงกลวิทยังได้ทุ่มอยู่เฮ่ทำไมมันกดดันถือเอออย่างหนึ่งเด้อเพื่อนๆเวลาที่แบบว่าเวลาที่ล่อนออนไลน์มันจะแบอบกว่าเวลาเราโกยส่งบอลน,นี่เราต้องรอได้ประมาณ หนึ่งถึงสองวิเหมือนมันจะช้าไปนิดหนึ่งนหะผมก็จะเล่น,เล,น,เ,ลนเล่นไม่ค่อยถนัดรอกเราก็ไม่ค่อยชอบเล่นผมว่ามันมันก็ดีครับเวลาไปเล่นออนไลรถ้าเขาแต่ว่ถาถา้าเราหน่วงรั่วอะไร,ไรมันก็เล่นเหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นประเภทแบบกดเร็วนิดหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบการจังหวะไม่ค่อยได้อ่ะยังได้อยู่ทีละสินหายมา,าทีต้องรถชิปมาหายจังหวะนีน่ยิงโอ้โหติด เฮ้ยอะไรมันจะเหนียวตัวเฮ้ยออกูตัวเอเฮ้ยดูเหี้ยชนกระเด็นเลยไหนแกวะเอาเอาวิ่งตามก็ไม่ทันโอ้ยดูก็วิ่งนี่เอาเข่าพิษโอ้ยไปแล้วตามบากก็ไปอย่าปล่อยให้ผ่านมาธนาบุญวิ่งหวังหมดอดีมากที่ต่ำโดที่ต่ำโดเฮ้ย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 โอ้ยทำไมมันโอ้ยมันบุกเข้าม่ขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำได้ดีดีมากกอรวิทยมาขึ้นมาสารัตไยกอรวิทกอรวิทเบิ้ลที่เกลือริดมาแล้วทั้งซ้ายถือศินบังไว้ชิปริดเขาแล้วโดสูงแต่เมื่อวานนี่ยังไม่ส่งเลยจริงๆกดตรส่งตั้งนั้นแล้วจริงๆเอาหมาต่อกระชากมาไม่มีใครเข่าเอาเลี้ยงลุยกับวมาที่ถือสินทั้งซ้ายขออยู่หอยมาจะนี่หลุดมายิงวะาอ้

เฮอยากจะลุช่องเนี่ยเอาเป็นว่าลุดเลยเด็กเก๋เดือดเดือก <Bruno> วินสาเจ um <c oughs> ้าขึ้นมาทีละสินมงมามีเติงดอยู่ไหมไอ้มาสลัดหลอกมาจางวาีเอาีโอกัพอจะง้างปั๊บเข้ามาปุ๊บเหมือนมันรู้แล้วเห้ ขอ,ข,อของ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 ไทยสีดําเงินเด้อแกอย่าคิดว่าเป็นสีแดงนะฉันอยู่ฝั่งส <c oughs> ีดําเงินนี่ฝั่งดูส่งวันกดไปตั้งแต่ห้านาทีแรกเ <c oughs> พิ่งเขาส่งไงมันจ่ายมาไม่ให้รุดออกเห็นทีตะถอนไม่บังเลยนี่พักเองเองเท่านั้นแหละนี่ตะนาการล้วนๆภาษาโคราดด้วยดิพักท่านเกมแกก็ฟั้งออกไม่ออกแกอย่าเบึ้งบ้าฉันหน่าฉันลองฉันลองพูดคนโคราดแต่แท้เห็นถามคนมากเลยอยู่ตรงเออ นี่เันเกมบอลหรือว่าเกมอะไรหวานเสียวหลือเกินเดี๋ยวนเฮ้ยโอ้ยไม่ลุดเดียวนะไมแล้วโอ้ดูมือโกกาวิน เอ้ยดีตัวอ้ก็ยิงออกเอ้ยจะกรทำอะไรกันอยู่เฮ้ยกองหลังธนบุญกิตอะไรเอ้ยวิ่งตามพวกไม่ทันเลยนี่นะเฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเมุ่งกันอ่าดีมากเก็บได้สวยเปิดให้มดเลยเขาลูกทันเขาได้ลูกโซ่เขาเก็บได้แก่ไม่ได้พาดจื้อเขาเลยเนี่ยพาดจื้อนักเตะเรามาแล้วครับทีละสินงัดบไปแต่ว่านี่เอามีโอกาสแต่ผ่านโอ้ยจิตโกเขา ไอกคาคุมิไอ้มโกญี่ปุ่นเอาเอามาโอเคโอ้ยยังแย่งได้อยู่นี่หลอกสวยเอาขึ้นกันมาทำไมล่ะรู้ส่งไปนะม่มีอะไรจะหวงท่านี้อีกแล้วมาอันนี้เซิร์ฟเวอร์เอเชียนั้นเนี่ยฉันว่ามันลื่นสุดแล้ว ต่ก่อนต้องร้องไปเล่นแบบว่าแถวฝั่งยุดหลบตังกฤษอะไรพวกนี้โอ้ลุดลุดอัศจรรย์เลยแก่ทีมของเขากระลุดนะของเองเองกว่าเองเลี้วอยู่นะเน็กเม็กทิพน่าเม็กถือว่าโอเคอยู่นะดีก็มาแล้วมาทีมคอนเสิร์ตคือว่าญี่ปุ่นทาจิมะให้ส่งหนีมาได้เกิร์กลิฟต์เกอร์ลิฟต์เกอร์ลิฟตโอ้ดูสไลด์ดักไว้ว่าไงฟูสินบอกโอ้ให้ไทยได้ทุ่ม <S <S เดี๋ยวครึ่งหลังฉันจะลองเปลี่ยนเสียงภาค ลองเป็นองจะลองเรีนแบบนักชาวคนนั่นไหนชื่ออะไรงั้นอะไรนะที่เกี่ยวภาคเ้าวิงที่เอาเสียบอลเดี๋ยวก่อนเดียว่อนเดยวก่กวินกบ้าโอ้ยดูดูแต่ปูนพัมบนาดีเดียวก็ไปยิงสวนกับไ้เมื่อกี้นี่โอ้ย เดินใจเย็นเดิน Played it short สั่งนิดแล้วมาเดี๋ยวคุณหลังนี่จะให้เปลี่ยน oh, เสียงภา <for him. S 1> กเป็นซินทิชัยอยู่อันนึ่งองเรอไอซิท <c oughs> คุณซิทิชัยหยุดอ่าเดี๋ยวจะลองเรียนเสียงภากดูเกี่ก็จะว่าชั้นหนาชั้นก็ร้องแบบผ่อนคลายเบื่งเมื่อี้มันตึงเครียดน่ะเวลาเล่นแมตช์ต่างๆหรือไม่ก็เกี่ยวกับความดราม่าเรื่องเกี่ยวกับบอลสโมสรอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับสโมสรไทยลีก บางทีแบบน้องก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงน้อยอย่าว่ากันเด้อเอาของบอลอยู่ทาร่าให้มาโอ้ยจะจะจะเล่นอย่างงี้ในญี่ปุ่นทุตัวทุตัวดูถูกดูถูกดูถูกเดี๋ยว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 บอลนั่นเห็นไหมเสือลูกเต็มมุมให้ไทยเอาแล้วคนนี้แหละเปิดมาฝาลัดดูเขาโกะหมดละเอาหมั่นกนก็ยิงนี่เลยดโอ้ไม่ยิงนะ เฮ้ยกดยิงยิงใฮ้เรียบร้อยอู้ขอเถอะขอเถอะโอ้เฮ้ยไม่ได้ละเอาหมื่นพันไลนมาฟูจิซาว่าให้มาตีดเหมล่ะเก่งไหมโป๊ก้าวฉันนี่มาต่อทางขวาแล้วกาคุชิจ่ายมาก็ตีดนี่ใครที่จะทอนเนี่ยคนนี้ที่จะทอนมันใช่ไหมล่ะโอ้โหจ่ายไปดีเลย ก็มาการ์นวันนี้นี่เขาหายเขาได้ฝาวี่หน่ะดูว่าเออคากากุชิญี่ปุ่นจะกล้าเปิดไหมลูกนี่กล้าเปิดไหมเปิดเข้ามาโอ้ยิงเลยเว้ยเดี๋ยวขึ้งหลังจังภากเป็นขออนุญาตเรียนเสียงคุณชิดชัยหยุ่นด้วยกันมันอาจจะดีมือเนาะแกเครียดแต่แก่เครียดช่วงนี้ช่วงสอบโอ้ดโก้ โอเคเอามาเอาล้ำหนาว่าแต่มมดจึงแรกโอ้หโอ้ยหลอนขนาดนั้นเอาแล้วกวินกวินแต่ว่าชื่อหน,นึ่งก็ชื่ออะไรไม่รู้แหละภาคกวินไปก่อนเตะมากูจิซาว่าเก็บได้ญี่ปุ่นหายมาแล้วมาจังหวะนี้เอาวิง่งชนกันเองนี่ครองได้หายมาโป๊ก,ก้าวเบิร์นมาที่ชนะทิพไปเถอะมงคลรอยอยู่ชนะทิพโอ้โหเขา ขาเบียดนีร้อยขาเหมนเอิเฮ้ยเอาเอาอู้ยยิงกันเหมนาน e ง่เห็นไหมล่ะทําไมเหมันกดดันี้ยะมันต้องแบบแก้ไขใครดีวะเนี่ยไม่รู้จากใครเลยดูข่าวมาหลังอะกองกลางเขาไปทุกสี่ะ ของเราเท่าไหร่หกสิบแดมันชื่ออะไรก็ไม่รู้โอ้เดี๋ยวเดีโยกกันเด้อทีนี้เอาเกิกดฤทธิ์โอ้จินตนาการล้วนๆเกิกดฤทธิม์มงคลมงคนนองหยับออกไปทั้งคาง,างยังไม่เปลี่ยนตัวหรอกเด้อนี่นะต้องฉีกเอาไว้ทีละสินนี่ถอยลงมานิดหนึ่งเพราะว่าของเรามันมันมัน,มนขาพลังมันน้อยเนาะ จะต้องแผ่ไปอยู่ริมเส้นช่วยมีใครรู้ันี่ไหมเนี่ยเพอาไม่ช่วยได้ตรงกลางตรงกลางตรงนี้ปุ๊บเดือดเดือเด,เ,ดเราจะเปลี่ยนธนาเอาธนาลงนะธนาดู <c oughs> ปไปคนึกไปนี่แหละเป็นโป๊ะเก้าธนามาแทนโป๊ะเก้าเขารอเราหรือเปล่าเนี่ยเอามา เริ่มกันต่อในครึ่งเวลาหลังเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสียงเราเริ่มเป็นเสียงสิทธิใชอยู่ครับเรามาดูกันต่อในอีก45นาทีครึ่งเวลาหลังครับแต่รูปเกมของไทยในครึ่งแรกดียังไม่ชัดเจนก็แต่ว่าเตีเสมือนญี่ปุ่นได้มาต่อแล้วครับแต่วันนี้ของทาวาร่าแต่ให้ไวทางขวาจ่ายไปติดกับสถานการณ์ตอนที่ไทยี่ดูเป็นรองเยอะครับแต่ว่า ำถ้าทำดิ้งดีก็มีโอกาสที่จะกอบกู้สถานการณ์ที่ยังคลุมเครืออยู่บอลหยุดที่กึดให้ชีริสินชิบข้ามขึ้นมาเอาจังหวะนิดเกี่ยวลองยิงไม่ได้นี่แหละสร้างโอกาสให้ดีให้กับไทยเราญี่ปุ่นได้ต่อแต่แต่ว่าไทยไม่ยอมที่จะให้ผ่านไปกลับมา หล <fits you S 1> <b> ุดเดียวทีละสินให้กับเกิร์กนิตติงประสัดจังหวัดนี้เรียบร้อยชัดเจน1-0ไทยดำไปแล้วครับโอ้โหนั่นแหละครับโอ้ยปากยากครับกลับมาคืนเนี่ย่าพยายามเลยโอเคครับเสียงต่อไปโอเคพี่แต่ก็าาให้เราลงด่ารับ กิโบโตอันนี้กลับมาเป็นภาษากลาวนะครับอ้ยเราก็มาต่อครับแต่วันนี้มีการตะเรียดติดแล้วสามดาบสองไม่ได้ติดนะครับกอดวิทโอดวิทให้วาครับไปรออยู่แล้วความเร็วของทางซ้ายครับเกินลิซโตวิการแล้วครับลุนเดียวขึ้นมาญี่ปุ่นเฮ้ยทำไมคนนี้เราวิ่งลร็วหุยสุดยอดตัดเข้ากลางมาเจ็บตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้ฮะอยอ๋อ

เฮ้ยอ้ยลำหนาเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเห็นเมื่อไห็่ไม่อเลยเนื่ยไหวเด้อเจ็บคอแบบเลโกเลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นพูดธรรมดาโคตรลางเหมือนเดิมไปย่างขึ้นมาก็วินยังไม่เปลี่ยนครับครึงหลังนี่ไทยเราเปลี่ยนธนาลงมาคนเดียวเดิมมาแทนโบ๊เก้านี่เด็กเกิร์กริดวันนี้พิวแล้วเกินแต่ว่าไม่ผ่านอาจิมะอาจิมะของญี่ปุ่นหายไปทางขวา ไม่ไม่ไห้รอกเขากันโอ้โหดูเขาเล่นอะไรเขาพิ้วขนาดนั้นดึงไปดึงมาอยู่แล้วเก่งฉันเอาแก่อยู่ตรงนี้นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยววันดีไหมไทยเดี๋ยวโดนทีมชาติไทยกระชากมาแล้วเกิดนิดตรงนี้กันวิ่งไวกว่าเขาเลยดิของเขากรหมูเอาแล้วโอ้หยี่เปนตามทันเช่นเดียน่ะเขาแก่ลีลาเนะแก่ลีลาเองแกกระโจนเลยลูกนีม ฉันจะฉันจะงานยิงลงนี่เอาเลยยิงวะอ๊ายโอ้ยโอกาสโอกาสก็ม <stomach> ีเองก็ยิงเข้าไม่ได้ก็ดูนะเดี๋ยวก็โดนวัดไปเสมอแล้วก็หมดแรงเฮ้อย่าไปโทษคอมโทษคนเล่นอีูแล้ววน่นวังอย่าไปโทษเราวุ่นวงฉันยิงไปเขาเองเลยเมื่อกี้เนี่ยมาต่อ มาไขว่ธนาชนะบุ๋ยไหลมานั่นแหละแทงโอ้ติดมาแล้วดูความเร็วเขาไม่เป็นไรยังมีกอลวิทอยู่นี่ไหลมาอาวินวัดกับวินกับไปด้วยกับเบิร์กบนทำยิงวันทูเกมามาแล้วทางขวาไข่ใจวันเอาไม่เป็นไรชกวันได้เติมขึ้นไปรัเกิดฤทธิษฐิรศินจ้างวานี่ไม่มีใครเติมมาช่วยอีกแล้ว นั่นแหละดักได้ไฮบุกต่อรอเขานิดน,นึงอ่ามาอ๋อสวยจังหวะนี้ชิงกันเกอีกเ,อเวลาบังบอลบังไหนมันมันลุกเขาไม่ได้น่ะเขาบังเอาอขาวิา่งมาแค่เขาแยกขามันอีตัวเราร้อยกระเด็นเลยเด้อเอาไม่เป็นไรสู้กันต่อเอาพลาดอุ้ยทาจิมาเจอกับธีรธร์อีดูธีรธรซะก่อนคืนเข้ามายังเอาตัวเราได้อยู่ไทยอุ้ยต่อไป สีน้ำเงินเด้อไทยสีน้ำเงินโอ้ย๊ยตะวันเป็ิดแต่ยังได้อยู่จังหวะนี้แหละมีความเร็้ยวหายเพื่อททททนทางซ้ายหลุดมาดีมากทีละทอนไขขออยู่ข้างหนา้าตัดเลียดเข้ามาแล้วโอู้ยเอาเอาเขาพลาดเขาพลาดอุ๊ยทำได้แค่นี้ความพยายามก็ยังนั่อยู่สองหนึ่งเลยยังได้บุกอยู่ จังหวะนี่เลนสันแล้วเอามุงโกกมาใช่ไหมมาเห็นเอามาอีกก็ยิงใส่แล้วเน่ยเรียบร้อยเอามาทำไมเราบังคับกิงโว้เอามุ้งโกกวางฉันก็มายืนแถลแล้วกสองเมตที่ทอนนังยิงมิงอ้าวไม่เลสามหนึงนี่เราดีสนมเขาเราหนัเขาเราีแยได้ความเสียัยาเทียนกีเสียงเปิดเปิดเอ็มลอยด์ได้ชังวงนี่ขออนุญาต จิบจิบนิดหนึ่งจ้เเเเเะเาแล้วที่นี่โอ้เสียงใสปิ้งเลยไห้มาจากวานนี่ลุดเดียวตรงยิงเรียบร้อยโอ้โหกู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 โอ้ยประตูเลยนานนี่ไหมละ่ะ ไทยแด์ของเราลืมบอกข่าเพื่อนนันออ่านข่าวเว็บไซต์มาวันี้ของสยามสปอร์ตไีทยเขาบอกว่าไทยเองเขาเขารอบเดเขารอบฟุตบอลลกสุดสองทีมเดเพราะว่าเขาม่แห้ฟ้าฟ้าเขาแบทกูเวดแล้วเนเ็นแมตช์เหนือถึงอี้ไทขารอบรอบเ็แล้วก็คือถึงรู้ยู่ก็ยิงสำคัญถึงจะชนะ ถึงว่านั่นเราแต่ผลกะอิรักเป็นยังไงมันก็เราก็เขารอบแล้วแต่ว่าผมก็อยากใพ้ชนะเนาะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันจะฐานเราตอนนี้เราโซ่ทีมรับเอ้เชียได้อย่างโูสีหรือเปล่านาะร่วมเป็นแรงใจแรงเชียให้ทีมชาติไทยได้ันที่ย4บสี่มีนาคมจากเวลาหโมงเย็นเสียงว่าถ่ายทสดสดจากอิหร่านเนาะแต่แข่งกับอิรักมาแล้วจังหวะนี้หละคนนี้มีความเร็วเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุดอย่าลุดไปต่อมีข้างนิดนึง ดูดูเขาวิ่งไปล้อ่ะเงขันไหาตรงกลางนั่นแล้วชิดมาลูกนี่เกี่ยวได้ยิงโอ้ยเกอร์กลิตยิงออกกี่ลูกเราเนี่ยวะเนี่ยเฮ้อทำไมเราพลาดเราพลาดไปเมนาพลาดเราตามเขาตามมันตีเสมอไม่อยากจะคิดไมยอยากจะด่า huh. ต <mons> ัวเองเนอะทำไมยิงห่วยแตกอย่างนี้เอาดูดูเขาดักได้นั่นนั่นนั่นขวาถึงขวา Played wide. out สากุชิไม่ผ่านนี่ไม่กราวิทอ่านทางวันนี่สุดยอดนี่วนหลอกมาอุ้ยอ้ายเออเออโคตกเราไปตกไงเออเลยเอาแล้วเตะลมกรรมการว่าไงไม่ให้ฟาวอีกคนนี้เข้งแข็งเขาต้องชนะ

I don't want to take anything away from the finish because he goes his way into position, but where was the communication in that defense? He was taking charge. Nobody. So is this the start of a comeback? a great is oh. oh. So oh Uh, given such an opening, but he couldn't lose. I think when you can see the goal like that, the manager has to look at his personnel. Because to allow someone that position, totally I think that's a to to say, really I'm going to say, I'm going <coughs> to say, I'm going I say, I'm going ตรงกลางขออยู่ไอ้มาลุดเดียวโอ้ลูกนี้ตรงไั้นยิงโอ้อยู่ญี่ปุ่นเลยกินเดี่ยวมาแล้วไงมือโก้ดิเออเหตุมันหลับได้ไงวะนี่เอาเร็วดูความสุนทรับอย่ามาใช่อือดูว่าเขาเตะนี่ยังติดก็ได้อยู่เขาวิทไทยยังยังยังได้อยู่มา สิสินชิปไหจจากว่นี่มาแล้วครับเกิร์ลิสตวีการเกิร์ลิสเบินขึ้นขมามีโอกาสโอ้มายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งยิงายยกแต่เองนี่เป็นการยิงที่โหดงที่สุดตงเล่นเกมบอลมา mấy là một thủ tướng mà, vời. Và bây giờ là thời gian. có một phút chúng được người của ông ấy không? Ồ, vị trí để làm thủ tướng tuyệt vời. Ông ấy đã tìm được người của ông không? được หมดเวลาตัวกรรมการหมดเออผิดใยเอาส a พูดดีมาดูระสามโอ้เมะคิดกับไมได้ครับเจ็บคอเลยตายแล้วนี่นี่แหละเราทำได้ โอ้ยถือว่าประสบความสำเร็จในการพาจินมชาวไทยเล่นออนไลน์ครั้งแรก <c oughs> นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละยังไงก็วองว่าเพื่อนๆจะสนุกเด้แล้วก็เข้าใจภาษาโคราชเนาะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่สำเนียงสำเนียงโคราชเป็นสาษาไทยเหมือนกันจ้ะยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย